เอ๊ะเอาไงดีนะตั้งสามครั้งสี่ครั้งนะ แล้วก็เข้ามาก็อยากมีรายได้นะ ก็เลยยังไงก็ต้องสมัครเป็นสมาชิก
พี่เคยทำนาด้วยเหรอ
ทำ
ครับคนแต่ก่อนนะ
ทำแล้วก็เจ็บมาไงเจ็บ
คนแต่ก่อนเนี่ยทำนา
เหรอ
ถึงว่าอื
กันเยอะ
ม เจ็บมาจาก คือได้ทำนาเจ็ดไร่ เจ็ดไร่แต่ได้ได้เงินงวดหนึ่งอะได้เกือบแสนนะ
อืม
ทำได้สองงวดมั้ง ช่วงนั้นอะแล้วก็หลังจากนั้นนะ ข้าวมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ข้าวไม่งอยเนาะมันออกมันไม่ไม่ไม่พุ่งอะแล้วก็มาเป็นอะไรแมงบัว
อืม
ซึ่งเราไม่รู้เลยจ้างเขาอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ขาดทุน ขาดทุนก็เป็นหนี้ธกส
ใช่
เป็นหนี้ตอนตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็ เอ่อ ก็ผันหันมาทำไงไม่ไม่ทำนาแล้วให้เขาเช่า อยากมีรายได้ก็พอดีอัพสมพรเขาโทรไป ก็เลย เอ๊ะมาทางนี้ดีกว่า ลองมาลองมาศึกษาดูมาหาความรู้ดูตรงเนี้ย ก็หลายครั้งนะกว่าจะตัดสินใจเนี่ย ก็ตัดสินใจ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรนะ เอ๊ะออนซอนเราจะเอาไปทำอะไร ยังยังยังนึกไม่ออกนะ ก็เลยเอากาแฟ กาแฟเนี่ย เอากาแฟ กาแฟก็ต้องแพงเนาะมีความรู้สึกตรงนั้นนะ
ใช่ใช่
กาแฟแพงจังเลยอะ
แพง แพง
โอ้จะกินหมดอ่ะเนี่ย เราจะกินเนี่ยเราเคยซื้อไอ้ซองสามบาทสี่บาทนะ
อืม
ก็อ่ะเอาก็เอา ในเมื่อเราคิดจะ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 อยากจะมีรายได้ตรงนี้แล้ว ก็เป็นสมาชิก เลยเริ่มจากกาแฟ พอเริ่มจากกาแฟเสร็จปุ๊บ ก็เราต้องกินก่อนอะพอกินปุ๊บอืมแรกๆก็มันก็แปลกๆอะนะ พอมามาปุ๊บมันติดใจอะติดใจก็บอกคนนั้นคนนี้ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีคนบอกไปทำอะไรมาเนี่ย จะต้องมีอะไรแง่ๆเลยเนี่ยทำไมทำไมถึงแบบว่ายังดูดูไม่แก่อะไรเงี้ยนะ
อืม
<laughs> เราก็ดีใจ
<laughs>
<laughs> เออ
หน่อยนะ
เออแล้วก็ดีใจแล้วก็ทีนี้ก็บอกต่อเรื่องกาแฟนี่แหละ ก็บอกต่อแล้วทีนี้พอมาเรียนรู้ตรงนี้เนาะมาเรียนรู้ก็ได้หลายอย่างอะเราไม่ทำเองหรอกอย่างออนซอนเนี่ยเราก็ได้ได้รู้จากตรงเนี้ย ตรงนี้เขามีประสบการณ์ มีผู้ที่มาแบ่งปันประสบการณ์เอ่ออย่างเนี้ยก็มีทั้งเอ่อเวลพัทมีทั้ง
อันนั้นก็ทำทุกอย่าง
อะไรอะเยอะแยะเลย อ่า
ใช่
เดือนที่
อันนี้เราก็เริ่มกินเริ่มกินทั้งกาแฟ
ใช้ทุกอย่าง
เริ่มกินทั้งเวลพัทซึ่งเราก็คุยได้ตรงเนี้ยคุยได้เต็มปากเลย ว่าเรามีรายได้จากตรงนี้แล้วตรงนี้คะแนนรอก็ต้อง
เดือนเดือนเดือนที่แล้วขึ้นตำแหน่งเพลินเนาะพี่เออ
อืม
เดือนที่แล้วขึ้นตำแหน่งเพอ
มี เออ
ก็ได้จากกาแฟนี่แหละ แล้วก็ฮ่องกงด้วย
เออ
อืม
ไปเที่ยวฮ่องกงด้วย
เออ เพราะว่าถนัดกาแฟตอนนี้
และแล้วแล้วมีคนก็บอกว่ามีคนก็บอกว่าเห็นพี่สมจิตไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมอยู่ได้เออมา
เออใช่ เขาเขามองมาแล้วตั้งห้าปีก็บอกมองมาแล้วตั้งห้าปีนะทำไมแฟนก็เลี้ยงวัวเฉยเขาก็เคยเลี้ยงวัวใช่ไหมเลี้ยงวัวแต่ก็วัวนี่ก็ยังขายไม่ได้นะตอนเนี้ยขายก็ขาดทุนก็เลี้ยงไปงั้นแหละ
เออ เออ
อืม
อ่ามีหลานอีกสองคนแล้วก็มีมีคนแก่อีกคนนึงต้องเลี้ยงคนแก่ คนหนึ่งแล้วก็หลานอีกสองคนแต่ทีเนี้ยแม่เขาเนี่ยไม่มีรายได้ประจำไง
อืม
ยังไงเราก็ต้องหนุนเขาอะ
ช่วย อืม
ต้องหนุนเขาก็เออได้รายได้จากตรงนี้อะเดือนที่แล้วก็ได้ได้
ได้คอมมิชชันเท่าไร
ทั้งเอ่อทั้งคอมมิชชั่นทั้งเราทั้งสามีทั้งลูกทั้งลูกเขย
อืมได้ทุกคนเลยเนาะโอ้โฮเนาะทั้งรายวันและรายเดือนใช่เปล่า
ได้ทุกคน ก็ได้ รายเดือนด้วยรายวันด้วย
อื
อ๋อถ้าขึ้นตำแหน่ง
ม
แล้วก็
มันได้รายวันรายเดือน
เออได้ใช่ก็พ่วงของ
อืม ทีมงานนะพี่ใจ
อ่า ทีมงานของเราพี่ใจด้วยพี่สาว
เออ
อืม
พี่สาวตอนนี้ก็กำลังไปขายกาแฟใหญ่เลยเนี่ย
อืม
ก็อยากจะให้เขาชวนชวนเอ่อใครที่อยากมีรายได้เนาะ
อืม
มาทางนี้ดีกว่า
ตอนอ่ะถามหน่อยตอนแรกพี่มองว่ากาแฟมันแพงแต่ตอนนี้เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่ามันถูกมากพี่ขายได้ง่ายพี่เบิกแต่กาแฟ
แพง โอ้โหมันมันต้องกินกาแฟ เออใช่ รู้สึกว่า
อะ อะไรที่ทำให้พี่เปลี่ยนจากแบบตอนแรกอะกาแฟว่าแพง
อืม
ห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบนี่แพงมากนะ
แพง
แต่พอกินแล้วตอนนี้ทำไมถึงทำตลาดกาแฟอะเบิกเป็นร้อยร้อยกล่องนะพี่กาแฟทั้งนั้นเลย
ก็ ก็เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ได้กินกาแฟฟรีเนาะแล้วอย่างหนึ่งกาแฟเนี่ยพี่เนี่ยมันมีโรคอันนี้เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตระกูลพี่จะเป็นเบาหวานความดัน
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้ต้องป้องกันแล้วพี่ต้องป้องกันอะ
อืม
ป้องกันคือต้องกินกาแฟพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันตรงเนี้ย
อืม อืม
ซึ่งมันมันจะทำให้เป็นโรคเบาหวานกับความดัน
อืม
อันนี้นี่จาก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 ตระกูลพี่เลยนะเขามีอย่างนี้ไงพี่ต้องป้องกันแล้ว
อืม อืม
แล้วตอนนี้พี่ตรวจเจอบ้างไหมไม่เจอ
อืมพี่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย
อืมยินดีด้วยเด้อ
ไม่มี
ยัง
อืม
ยังไม่
อยู่